สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมภูมิ เนตรสวรรค์นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพามาดูเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อผาง ปี 12นะครับ ก็มีด้วยกันหลากหลายบล็อกนะครับผมนะครับหลวงพ่อผางนี่มีหลายหลากมีเยอะบล็อกมากนะครับผมนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูนะครับ วิธีการดูเนาะนะครับ แล้วก็การแยกบล็อกนะครับ แต่วันนี้ผมก็มีไม่ครบทุกบล็อกนะครับ มีไม่ครบทุกบล็อกนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ เหรียญแรกนะครับผมนะครับ จริงหลวงปู่ผางเนี่ย ดูไม่ยากนะครับ ถึงจะมีหลายบล็อกก็จริงนะครับ แต่หน้าของปู่เนี่ยนะครับ จะมีความแตกต่างนะครับ เห็นได้ชัดนะครับ เพราะพระคนละบล็อก ถ้าเราจดจำใบหน้าได้เนี่ยก็คือ เราสามารถแยกบล็อกได้ด้วยนะครับ ถ้าเราจดจำหน้าได้เนี่ย นะครับเริ่มต้นนะครับบล็อกนี้นะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่3องค์นะครับเขาเรียกว่าบล็อกสระอา นะครับ บล็อกสระอาหน้าเอียงขอไข่หัวแตกนะครับ เราก็จะมาพูดถึงว่าทำไมเขาถึงเรียกว่า หรือชื่อแบบนี้นะครับผมนะเริ่มแรกเลยก็คือบล็อกสระอานะครับ นี่ ตรงคำว่าคงคาเนี่ยนะสระอานะครับพี่นะครับ ก็คือแยกจากคงเค นะครับ คงเคก็คือตรงสระอาเนี่ย หัวเขาจะขาดออกไปกลายเป็นเหมือนสระเอนะครับเขาก็เลยมีการแยกกันคงเคกับแต่ก่อนเรียกคงคานะแต่ดูอ่านไม่เพราะนะครับเขาเลยเรียกบล็อกสระอาเฉยๆนะครับนี่ ที่เรียกบล็อกสระอาก็คือ จะอ่านว่า คงคา อ่านว่าคงคาเนี่ยก็จะเป็นบล็อกสระอาทั้งหมดนะครับบล็อกสระอาหน้าเอียงก็คืออันดับที่2นะครับ หน้าของปู่เนี่ยนะครับ จะเอียงๆนะครับ ยุบหน่อย นะครับ ฝั่งนี้ เห็นไหมครับ เหมือนตรงนี้จะสูงฝ่า ตรงนี้จะต่ำฝ่า นะครับนี่จะเอียงมาฝั่งนี้เขาเรียกบล็อกสระอาหน้าเอียง นะครับ ส่วนขอไข่หัวแตกเนี่ยนะครับ นี่ตรงบริเวณขอไข่เนี่ย นะครับ จะมีเนื้อแตกแหลมๆขึ้นมาเห็นไหมครับ เนื้อแตกแหลมๆขึ้นมานะครับเขาก็เลยเรียกบล็อกสระอาหน้าเอียงขอไข่หัวแตก บางคนก็เรียกขอขวดนะครับ ตามความเข้าใจ นะครับ ขอขวด ขอแตก หัวเหลี่ยมอะไรเงี้ยนะครับพูดง่ายๆเป็นบล็อกเดียวกัน นะแต่เรียกคนละชื่อเท่านั้นเอง นะครับเดี๋ยวพาไปดูองค์อื่นด้วยนะ ตอนนี้มีอยู่3องค์นะครับสำหรับบล็อกนี้นะครับ เห็นไหม ถ้าเป็นช่วงบล็อกแรกๆจมูกก็จะโด่งนะครับ นี่นะ นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะพามา ดูเรื่องบล็อกก่อนนะครับผมนะครับ แยกบล็อกที่มีนะเห็นไหมหัวแตกเห็นไหมคลิปอาจจะยาวนิดหน่อยนะครับแต่ดูได้เป็นความรู้นะครับ ได้เป็นความรู้ แล้วก็ บล็อกต่อไปก็คือบล็อก สระอาหน้าเอียง ขอไข่หัวกลม นี่อันนี้มี2องค์นะครับ ถ้าใดมีผมก็รับเช่านะครับของพ่อผางหรือเกจิคณาจารย์อื่นๆนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเหรียญรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อผางบล็อกสระอาหน้าเอียง ขอไข่หัวกลมนะครับผมนะ นะครับเห็นไหมสระอานะครับผมนะ ขอไข่หัวกลมนะครับอันนี้ก็ยังคงความ ที่บอกว่าหน้าเอียงก็คือ ฝั่งนี้จะสูงฝ่าฝั่งนี้ นะครับเห็นไหมหน้าตาไม่เหมือนกันนะครับพี่ๆครับ ดูเหมือนทรงเหมือนคล้ายๆกันเนี่ยผมจะเทียบหน้าหลวงปู่ให้ดูนะว่าหน้าเนี่ยท่านไม่ได้เหมือนกันนะเห็นไหมพี่ดูนะครับทุกท่านนะครับเห็นไหม มีความต่างนะครับ ที่หน้าเหมือนกันเนี่ยมีไม่กี่บล็อกนะครับเห็นไหม เอกลักษณ์ของคอไข่หัวกลมเนี่ยบริเวณหูด้าน ซ้ายมือเราเนี่ยหรือฝ่ามือของปู่เนี่ยนะครับจะมีจุดขึ้นมาอย่างนี้ นี่ นะครับ นี่ เห็นไหมครับ ดูง่ายๆนะครับพระเนี่ยนะครับ มี2องค์อันนี้สวยมาก สวยๆเป็นปีนะ ถ้าได้มีให้เช่าเราก็รับท่านได้อยากจะ เช่าเราก็มีแบ่งปันนะครับผมนะมาอีกบล็อกหนึ่งนะครับอันนี้เขาเรียกว่าบล็อกสังอาพิมพ์หูจุดนะครับผมนะ แต่จริงๆก็หน้าเอียงนะ น่าจะเอียงมาหน่อยนะจริงๆ แต่บล็อกนี้เขาไม่ได้เรียกว่าบล็อกสังอาหน้าเอียงพิมพ์หูจุดนะเขาเรียกบล็อกสังอาพิมพ์หูจุดไปเลยโดดโดดนะครับก็คงความเป็นสังอานะครับ ครับคงความเป็นสังอานะครับที่เรียกว่าหูจุดนะครับนี่ หูด้านฝานะครับฝามือเรานะครับ หรือซ้ายมือของปู่นะครับจะมีจุดขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับมีจุดขึ้นมานะครับบริเวณนี้นะครับ นี่นะครับเขาเลยเรียกพิมพ์หูจุดนะจะต่างจากอันนี้นะ อันนี้มีจุดอยู่ฝั่งนี้ก็ไม่ได้เรียกว่าพิมพ์หูจุดนะครับนี่เห็นไหมรุ่นแรก จดจำหน้าได้นี่คือได้เปรียบนะ บอกเลยนะครับนี่เห็นไหมหน้าตาแตกต่างกันหน้าท่านไม่เหมือนกันนะ นะครับ เนี่ยเห็นไหม ดูไม่ยากเลยนะครับ อันนี้มีหลายองค์ก็เลยเอามา ให้ดูสักหน่อยนะครับผมนี่นะอย่างนี้เรียกว่าหัวจุดนะครับฝั่งนี้เอาดูอีกองค์น่าจะชัด มีอยู่3องค์เนี่ย เห็นไหมครับหัวจุดนะครับ นี่เห็นไหมเป็นบล็อกที่หายากนะ ไม่ได้นิยมสุดแต่หายากคนนิยมเยอะนะครับมาอีกบล็อกหนึ่งนี่ ที่สุดของฟาร์มหายากของรุ่นแรกเลยเนี่ยอันนี้เขาเรียกบล็อกสังอา พิมพ์หน้าขยื่นนะครับ จริงๆก็ไม่มีรอยขยื่นนะแต่เขาเรียกมาแบบนี้นะครับผมก็ไปเปลี่ยนอะไรไม่ได้ นะครับก็ยังคงความหน้าเอียงอยู่ นะครับอันนี้เป็นบล็อกที่พบเจอน้อยมาก นะครับ เหมือนหน้าท่านเนี่ยจะ เขาเรียกว่า จะรู้สึกว่ากลืนๆหน่อยนะครับเนียนๆนะไม่ค่อยแบบมีเส้นแตกเส้นอะไรนะตรงนี้ก็จะต่ำตรงนี้ก็จะยังสูงหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ อันนี้เป็นบล็อกที่หายากมากเลยนะ ยิ่งสวยๆแบบนี้หายากด้วยนะครับ นี่นะ ไม่ใช่บล็อกนิยมสุดแต่หายากสุดบล็อกเนี้ยหายากพอคอติ่งด้วยนะบล็อกเนี้ย เนี่ยยิ่งสวยๆเนี่ยบางคนไม่ค่อยรู้จักด้วยนะพอดูแต่นิยม นิยมจริงๆมันบล็อกที่พบเจอง่ายนะ แล้วมีการเปลี่ยนมือกันบ่อยโอเคอันนี้เดี๋ยว อันนี้ จดจำใบหน้าอันนี้ต้องบอกว่าต้องจดจำใบหน้า นะครับ เห็นไหม อย่างที่ผมบอก หน้าไม่เหมือนกันเห็นไหมใครบอกหน้าเหมือนกันไม่ใช่นะหน้าท่านไม่เหมือนกัน นะครับ จดจำใบหน้าอันนี้ หน้าขยื่น นะครับ แล้วก็อันนี้ นะครับบล็อกสังอา สังอาหัวขาด หรือปัจจุบันเขาเรียกว่าแก้มยุ้ยนะครับ อันนี้นี่สังอาเนี่ยเขาจะขาด กุดนะครับผมนะ แต่ก่อนเขาจะเรียกสังอาหลายอย่างสังอาหัวขาดสังอาหัวจุดสังอาหัวกลมนะครับผมนะครับแต่ก็จะอยู่ในหมวดบล็อกสังอานะครับนี่ นะครับแก้มท่านน่าจะยุยๆมั้งเขาเลยมีการเปลี่ยนชื่อนะ ว่าเรียกว่าบล็อกแก้มยุ้ยนะครับสำหรับบล็อกนี้ นะครับ เขาจดจำสังอาหรือถ้าอยากให้แบบ เงานี่จริงเราจดจำใบหน้า นะครับจดจำใบหน้านะครับต้องค่อยๆดูศึกษาไปเรื่อยนะครับเพราะว่ามีหลากหลายบล็อกนะครับ หารูปหาวีโอตามอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับอันนี้เขาเรียกว่าบล็อกแทงน้ำ บล็อกแทงน้ำเนี่ย เขาเรียกว่ามีทั้งบล็อกแทงน้ำ บล็อกแทงน้ำ1นาฬิกาบล็อกแทงน้ำ1นาฬิกาก็คือมีเนื้อปิ้นตรงช่วง1นาฬิกา1นาฬิกาที่เรียกก็คือเรียกตามนาฬิกาเนี่ยแหละนะครับผมนะ เลข1 2 3 4 5 6 7นะครับ6 7ประมาณนี้นะครับเลข1อันนี้จะเป็นบล็อก แทงน้ำที่แพงที่สุดของทองแดงเพราะว่าเป็นบล็อกเดียวกับเนื้อเงินนะครับ อันนี้เป็นบล็อกเดียวกับเนื้อเงินนะครับผมนะครับ มีเส้นแตก มีติ่งเนื้อเกิน ต้องเต็มแบบนี้นะครับถึงจะเรียกว่าบล็อกแทงน้ำนะครับผมนะ นี่ ดูไม่ยากนะครับ อันนี้เรียกว่าบล็อกหน้าตรงใหญ่ บล็อกหน้าตรงใหญ่เนี่ยก็คือเป็นบล็อกที่ หน้าไม่เอียง <laughs> นะครับเห็นไหมหน้าท่านจะตรง พอดีอ่ะนะครับ นะครับหน้าท่านจะดู น่าจะดู ง่ามใหญ่ นะครับเขาจะมีบล็อกหนึ่งเรียกว่าบล็อกหน้าตรงเล็กนะอันนี้หน้าตรงใหญ่นะครับ อันนี้ดูง่ายมากพระไม่มีเก๊ด้วยบล็อกนี้ไม่มีเก๊นะครับนี่ขอไข่เขาจะเป็น เจนเป็นจะงอยเหมือนตะขอเกี่ยวข้าวนะครับ แล้วหน้าตรงใหญ่เนี่ยนะครับ ทุกองค์เลยนะครับ เขาจะปั๊มขยื่นนะครับ จะมีรอยปั๊มเนี่ยขยื่นซ้ำๆแบบนี้ นะครับ บางองค์ก็มาฝั่งนี้ด้วย นะครับ เป็นอย่างนี้ทุกองค์ นะครับเพราะไม่มีเก๊ด้วยองค์นี้สวยเนี่ย ปิดแล้วนะครับองค์นี้ปิดแล้ว ท่านใดมีก็ดีครับเช่าองค์สุดท้ายบล็อกสังเอคงเคนี่ นะครับ ก็เป็นบล็อกแรก ก่อนที่จะเป็นคอติ่งเนี่ย นี่โคเคนี่นิยมฝากคอติ่งมาก่อนนะครับเป็นบล็อกแรกนะครับนี่ ปากยังไม่แตกนะครับ เห็นไหม จากสังอา นี่คือสังเอเลยเรียกว่าคงเค นะครับ เส้นตรงนี้ต้องดูให้เป็นธรรมชาติ ต้องหามุมดูนะครับ อันนี้แสงสะท้อน นี่เห็นไหม ธรรมชาตินะครับ นี่บล็อกเอคงเคนะครับแยกไม่ยากนะคงเค จดจำใบหน้านะครับ ให้ได้นะครับ จดจำใบหน้าคือสำคัญ ถ้าเราจดจำใบหน้าของปู่ได้นะเราสามารถแยกบล็อกของหลวงปู่ได้เลยนะครับอ่ะวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ท่านใดมีจะแบ่งปันให้เช่านะครับ ก็ยินดีรับเช่านะครับ ส่งรูปมาให้ผมดูได้นะครับ ผมนะส่งรูปมาก่อนเนาะนะครับ ผมนะครับ แล้วก็มีเกจิอื่นๆ ผมก็เล่นหลากหลายสายนะครับ